เย็ดแค่ แล้วในตำนานว่ะตัวแรง เอาแล้วไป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 แล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอแล้วครับไม่ทันหรอก <laughs>
Builder Roseville.
ครับสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะมองเห็นบรรยากาศแปลกๆไปหน่อยนะครับผม ไม่ใช่ถนนเส้นเดิมที่เคยใช้นะ พอดีวันนี้เนี่ยผมแอบหนีมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ ก็ถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม เป้าหมายที่มาเที่ยวนี่คือแบบ จะพาแฟนมาขึ้นทับเบิกนะครับ แฟนเขาอยากชมหมอกนะ แล้วก็ฉลอง1,000 sub ด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องผมถึง 1,000 sub แล้วนะ รักทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องขึ้นทับเบิกเนี่ยผมยังไม่ขึ้นวันนี้นะครับ วันนี้แค่มาชวนเพื่อนๆก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะไปด้วยแค่คันเดียวนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะนอนพักผ่อนแล้วออกเดินทางตั้งแต่พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็หวังว่าจะได้เห็นหมอกนะ แต่พรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นเขานะครับ เพราะมันจะค่อนข้างมืดนะครับ กล้องตัวนี้มันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ ผมน่าจะขึ้นกันช่วงประมาณตีห้า 6 โมงประมาณนี้นะครับ คือยังมืดอยู่นะ ขึ้นไปให้ทันหมอกนะครับผม ตอนแรกวางแผนไว้กันว่าอาจจะขึ้นไปนอนบนเขาค้อเลยนะฮะ ก็ไม่ไปดีกว่านะครับ ไม่อยากเสียตังค์นะ บ้านตัวเองก็มีกลับไปนอนที่บ้านดีกว่านะครับผม เมื่อคืนขับรถมาบอกเลยว่าโคตรหนาวหนาวมากๆ แบบโอ้โหหนาวทะลุเสื้อกันหนาวเลยอะใส่เสื้อกันหนาวใส่ถุงมือนี่แบบโอ้โหยังหนาวอะ ออกเดินทางตอนประมาณ5 ทุ่มนะครับออกจากสมุทรปราการนะครับผม แถวเทพารักษ์นะ ก็มาถึงนี่ก็ประมาณ ตี 3:15 นาทีโดยประมาณนะครับผม ก็ขับรถประมาณ4 ชั่วโมง 15 นาทีพอดีนะ รวมพักรวมแวะเติมน้ำมันแล้วนะครับ ขามาก็ พัก2เที่ยวนะครับ ยืนพื้นอยู่ที่ 110 ถึง 120 นะครับผม พัก2เที่ยวมันก็จะ กินเวลานานหน่อยครับปวดขี้ขี้นานนะครับผม แล้วก็ แวะเติมน้ำมันนะครับผม น้ำมันที่ใช้ไปทั้งหมดใช้ไปประมาณ1ถังกับอีกครึ่ง ถังครึ่งนะครับเอาง่ายๆยืนพื้น100ถึง120นี่ผมก็ว่าไม่ประหยัดอยู่นะ <laughs> ถังครึ่งนี่ประมาณ18ลิตรได้เลยนะคุณผู้ชม ถึงบ้านผม ซึ่งระยะทางที่ใช้มันแค่370กว่าโลเองนะครับ แต่ถามว่าวิ่งเกินกว่านั้นไหมผมว่าวิ่งเกือบ400โลครับคุณลูกค้าเอ้ยคุณลูกค้าก็บอกว่าพูดอะไรกูวะเนี่ย คุณผู้ชมสิ ก็วิ่งเกือบ400โลนะครับเพราะว่าหลงด้วยนะ ไม่ได้กลับบ้านมานานนะครับ 3-4 ปีได้แล้วนะครับที่ไม่ได้กลับบ้านเลย พอมาเจอเส้นก็หลงนะครับหลงไปออกอยุธยาต้องวนกลับเข้าเส้นลพบุรี พอจะถึงบ้านแล้วยังจะหลงออกไปนู่นไปนี่ เหนื่อยใจตัวเอง สำหรับคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะยังไม่เห็นหมอกจาก ภูทับเบิกนะครับ ผมจะพาไปขับรถเล่นรอบสระยาวสักหนึ่งรอบก่อนนะครับผม ไม่ใช่หนึ่งรอบดิเพราะหนึ่งรอบมันต้องวงเป็นวงกลมใช่ไหมอันนี้แค่ขาไปอย่างเดียวนะ ไปชมสาวๆนะครับที่สระยาว สระยาวหรือสระกลางเมืองของเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเพชรบูรณ์นี่แบบถนนโล่งน่าขับขี่ตลอดเวลานะ จะติดก็แค่ติดไฟแดงนิดหน่อยๆนะครับผมอันน่าน้องนักเรียนโถคุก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  <laughs> แน่เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงนี่บอกเลยว่าแต่ก่อนผมเรียนอยู่โรงเรียนนี่แหละ ผมเรียนอยู่โรงเรียนวิทยานุกูลนารีนะครับ เป้าหมายที่เข้าไปเรียนไม่ต้องถามครับไม่ใช่เพื่อการศึกษา แต่เพื่อการผสมพันธุ์โดยเฉพาะ <laughs> ผู้หญิงเยอะไง เปิดเป็นสหปีแรกเข้าไปเลย เป้าหมายคือผู้หญิง ไม่ใช่ไปเพื่อเรียนไปเพื่อหาสาว ตอนนี้ข้างหน้านี่ก็เป็นสระยาวนะครับ หรือ สระกลางเมืองนะครับผม คนพื้นที่ก็จะเรียกกันสระยาวนะ ร้านที่อยู่ทนๆเลยที่ผมเห็นก็เนี่ยครับ แตนหมูกระทะ ร้านนี้ทนมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะก็4 ปีที่ผมไม่ได้กลับบ้านมันก็ยังอยู่อะครับ บ้านเพลงก็ยังอยู่ อยู่ทนอยู่ทน เสียอย่างเดียวลูกระนาดเยอะไปหน่อย ว้ายหมดแล้ว ไม่เจอสาวเลยอ่ะ สาวเพชรบูรณ์หายไปไหนหมด น่าเสียดายนะผมอยู่ไม่ถึงวันศุกร์นะครับผม ผมอยู่แค่ไม่กี่วันนะ ไม่งั้นจะพาเดินนะฮะตลาดไอ้ถนนคนเดิน คนเพชรบูรณ์นะจ๊ะ ทำไมต้องอ่านอย่างนี้วะไม่อ่านเพชรบูรณ์ไปเลยวะ มีสไปเดอร์แมนห้อยหัวอยู่งั้นด้วยนะครับตึงตัว ตอนแรกว่าของฝากจากเพชรบูรณ์เนี่ยผมจะแบกมะขามไอเนี่ยกลับไปกรุงเทพนะครับ กลับไปสมุทรปราการนะเอาไปฝาก <laughs> ตอนนี้เราก็ขับมาน่าจะใกล้ถึงบ้านผมแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็น อุทยานเพชรบุระนะครับผม มีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก ดูเดี๋ยวใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเดี๋ยว ใหญ่ป่ะ อีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงบ้านแล้วนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่ แวะกดตังก่อนนะครับผม เย็ดแค่ แล้วในตำนานว่ะตัวแรง เอาแล้วไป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 แล้วโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอแล้วครับไม่ทันหรอก <laughs> ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันและกดตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมเป็นประเภทที่แบบ ไม่ได้กดตังค์มาทีเดียวไง ทยอยกดเข้าเท่าที่พอใช้อ่ะ แล้วแบบลิตรเดือนนึงกดตังค์แบบข้อความแจ้งเตือนเข้าแบบเยอะมาก เดี๋ยวกดเดี๋ยวกด คือแบบกดที400 500 400 500 400 500 200 300อย่างเงี้ย ไม่ได้กดทีเดียวนะ เพราะเป็นประเภทที่แบบเก็บเงินไม่อยู่เว้ย มีเงินอยู่ในมือเท่าไหร่ใช้เท่านั้น บอกเลยว่า KSR คันเมื่อกี้ แม่ยังสภาพยังแบบสวยๆอยู่เลยนะ2จังหวะนะครับผม แต่ก่อนก็เคยขับ2จังหวะนะครับ คุมรถไม่อยู่ครับ <laughs> วาล์วเปิดโลกเปลี่ยน คือแบบแต่ก่อนผมขับ LS 125 เว้ย3วิจริงๆ3วิขึ้น107 108เลยอ่ะ170 180นะ ไม่ใช่107 108นะ เป็น170 180เลยนะครับผม3วิ แล้วแบบ พอพ้น3วิไปก็ตื่นโรงพยาบาลครับ <laughs> หมาตัดหน้าเว้ย เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เอารถไม่อยู่วาล์วเปิดโลกเปลี่ยนเหวอหมดเลย ช่วงวัยรุ่นห้าวๆนะครับ อายุประมาณ16 15 16 ประมาณนี้แหละ ถึงแล้วนะครับ บ้านนั้นเป็นที่รักยิ่งนะฮะผม จะบอกว่าบ้านผมก็ไม่ถูกนะต้องบอกว่าบ้านย่าผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนซื้อไง ย่าผมเป็นคนซื้อไว้ไม่ใช่ชื่อผมก็ไม่ใช่บ้านผมนะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณ 1,000 Subscriber ด้วยนะครับ รักมากๆ รัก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 ที่สุดเลยนะครับผม ก็สำหรับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นทับเบิกกันนะฮะไปดูหมอก เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่ามันจะน่าผิดหวังไหมจะได้เห็นหมอกไหมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย